มาดูกันค่ะทุกคนจากต้นส้มนะคะ ที่ใบเต็มต้นเขียวชอุ่มนะคะ วันนี้เจอแล้วตกใจนะคะ ใบหายไปไหนหมด โอ้โห อร่อยมากนะจ๊ะหนู ไหนกล้องโฟกัสน้องสิ ดูน้องสิ น้องทำอะไรอยู่ มันก็ไม่โฟกัสอ่ะ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ โอ้ อร่อยจังเลย มีใครเขาเจริญอาหารอยู่ตรงนี้ อือหือ อือหือ สยองอยู่นะ ว้าย ตุย ไหนดูซิมีใครบ้าง ดูซิ สมาชิก อือหือ อือหือ ตัวนี้ก็คือกำลังอร่อย พี่ปะครับ ไม่ดูแลต้นส้มให้แม่เลยอ่ะ อืมอืม อ้วนท้วนสมบูรณ์กันมากนะคะ ไม่ได้มาดูสองสามวันดูสิ พี่เฮงขยับไปหน่อย ดูน้องสิ ดูน้องสิ อ้วนท้วนเชีย โอ้ยตายตาย ต้องทำยังไงดีคะทุกคน จะทำยังไงกับน้องๆดีคะ สยองอยู่เด้อ